สวัสดีจ้า ฉันชื่อนูนะ มามาจะกินปลาแดก
<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ขอทำคลิปแบบไปสัก 2-3 นาทีนะคะ ลูกค้าถามมาว่ายายนี ลูกค้าถามมาเยอะมาก อันไม่ยายนี ล้มช้างเนี่ยมันกินหลังอาหารหรือกินก่อนอาหาร ล้มช้าง กินหลังอาหาร นะคะ วันหนึ่ง 1 ถึง 2 แคปซูลได้เลย หรือลูกค้าจะกิน 2 แคปซูลในเที่ยเดียวก็ได้ ก่อนหรือหลังอาหาร เป็นแบบใด ฟังข่อยน้อยหนึ่งอย่าพึ่ง กดผ่านเด้อ ล้มช้างกินหลังอาหาร แต่ หากเคสใด ที่กินหลังอาหารแล้ว รู้สึกว่าตัวเองหิวข้าว ยายนี้แนะนำให้กินหมดหนึ่งแผงเสียก่อน เอ๊ะ ทำไมถึงแนะนำบังคับลูกค้าหรือเปล่า ไม่ได้บังคับค่ะ เพราะว่าระยะเวลาที่ร่างกายของเขามันจะรู้นะ ประมาณ 7 วันถึง 10 วัน เหมือนกับร่างกายมันเรียนรู้อะ 3 วันแรกอาจจะหิวข้าว บาง 4 มื้อแรก 7 มื้อแรก 10 มื้อ ประมาณเนี่ยค่ะ คล้ายๆกับ เหมือนกับเฮาจะเปลี่ยนทาครีม เฮาต้องพักหน้าเฮาก่อน 15 มื้อ เฮาจะไปใส่ครีมตัวใหม่อะ คล้ายๆกัน ที่นี่ ยายนี้ก็เลยอยากให้ลูกค้ากินไปสักก่อนหนึ่งแผง แต่ถ้ามันโอเค ฉันกินไปแล้ว 7 วัน 7 มื้อก็ได้เด้อ มันยังหิวข้าวอยู่ เปลี่ยนไปกินยามมื้อเช้า นะคะ ในกรณีบางเคส เหตุผลก็คือ ร่างกายของแต่ละคนบ่คือกันนะคะ แม่หนูนากินล้มช้าง ให้ร่างกายเจ้าของปรับเจ้าของเนี่ยกินไป 10 วัน 10 วัน เอ๊ะ ร่างกายของเรา 10 วัน ถ้างั้นเขาเข้าใจร่างกายเขาแล้ว กินหลังอาหารไม่ใช่ร่างกายของยายนี้ ค่อยเปลี่ยนมากินตอนเช้า เป๊ะเวอร์ <laughs> ค่ะ คุ้ม 5 ถึง 6 ชั่วโมง ส่วนแอนเดียดเนี่ย แอนเดียดกินหลังอาหาร เห็นบ่ค่ะ ร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โอเคเนาะค่ะ ด้วยความเคารพลูกค้าเข้าใจแม่หนูนาแล้วเนาะ ที่นี่เนาะ <laughs> ที่นี่ ลูกค้าถามคำต่อไป ยายนี ฉันกินโตล้มช้างเนี่ย คู่กับกาแฟหรือโตโกโก้ได้บ่ ได้เลยค่ะ ลงไว้สองเท่า เพราะว่าเอาจังซี่เนาะค่ะเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับตัวผู้จะรับประทาน โตผู้อยากลดหุ่นเอง ว่าเฮาอยากทานคู่กัน มันก็ลงไว้สองเท่า เฮาอยากกินแต่โตล้มช้างก็ได้ ไม่เป็นไร มันลงเหมือนกัน เพียงแต่เฮากินแบบมีวินัย แล้วก็ขอเวลาลดหุ่นนะคะ ขอความร่วมมือลดหุ่น ขอลดเป็นเดือน 2 เดือน 3 เดือน ถ้าเปรียบเทียบคือจังแม่หนูนาคือจังข่อยเนี่ย ข่อยเป็นคนโตเตี้ยน้ำหนักข่อยลงมา10 กิโลรูปร่างหุ่นข่อยมันสิบ่เห็นเด้มันสิบ่เป็นดากบ่เป็นแอว ข่อยลงมา16 กิโลหุ่นข่อยเป็นรูปร่างเป็นแอวเป็นตะเบิง เหมือนแอนเดียสแอนเดียสลงมา20 กิโลแอนเดียสยังไม่ได้รูปร่างเป็นผู้ชายที่ผอมนะคะแต่น้ำหนักลงมา20 กิโล อ่ะป้าป้าขึ้นลุกขึ้นดิ up stand up little bit นี่อันเดียสเนี่ย3 เดือนแกลงมา20 กิโลส่วนพี่สาวข่อยนะ3 เดือนนางลงมา10 กิโล
Ja.
นะคะ
Det här.
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนนั้น แต่ว่ามันลด ประเด็นสำคัญเฮ็ดกินให้มีวินัย ขอระยะเวลา ให้ลูกค้าฟังข่อยเว้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพวกเจ้าสามารถกินเนี่ยค่ะเอาไปดัดแปลงตามไลฟ์สไตล์ชีวิตของลูกค้าได้เลย ที่นี่ขอนิดเดียวค่ะไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะคุมถึง8 ชั่วโมงเหมือนกันบางคนก็6 ชั่วโมง หรือว่าคนที่กินอาหารควบคุมหุ่นมาอยู่แล้วเนี่ยค่ะอาจจะคุม5-6 ชั่วโมง อะไรจะประมาณนี้นะคะ เหมือนกับ การเผาผลาญของแต่ละคนก็บ่คือกัน ลูกค้าดัดแปลงกินสิลดจากกิโลจะเอาจากกิโลมันสิอยู่ในกำมือเฮาทุกอย่างเลยนะคะ <laughs> แต่ว่าออกกำลังกายนำก็ดีเด้ออาหารการกินควบคุมเอากันยังลงไว้ดอกเอี่ยๆพี่ๆถามแม่หนูนาแม่หนูนากินแบบใดนะถามแม่หนูนาแม่หนูนากินแบบนี้ค่ะแม่หนูนาจะกินล้มช้างเนี่ยก่อนอาหาร มื้อแรกเลยแม่หนูนากินล้มช้าง1แคปซูลแม่หนูนาจะกินกาแฟหรือโกโก้1แก้วพร้อมกันแล้วดื่มน้ำตามเยอะๆที่ดื่มน้ำตามมาเยอะเพราะว่าตัวเนี่ยค่ะมันเร่งเผาผลาญมันสิฮ้อน สำหรับโตข่อยเนี่ยข่อยจะเป็นเอาๆในโตข่อย ข่อยก็สิกินน้ำตามเยอะๆๆ คุ้มประมาณ 4-5 ชั่วโมงสำหรับในอีฐานของข่อยเนาะคุ้มนะ 4-5 ชั่วโมง มันจะกินได้บ่หลายดอกกินข้าวเวลาเขากินข้าวอย่าเพิ่งกินเยอะเด้อมันกินได้บ่หลาย ข้อดีของเขาเนี่ยค่ะโรคประจำตัวทานได้คนที่เป็นโรคประจำตัวกินได้เลย เด็กน้อยอายุ15 ปีก็กินได้โตล้มช้าง เบาหวานความดันกินได้เลยอย่าลืมนะคะ1-2แคปซูลกินได้เลยอยากกินเที่ยเดียว2แคปซูลก็ได้ หรือว่าพวกเจ้าจะเอาหรือว่า
Jag har inte beställt det här.
คน ที่บ่มีเวลา เป็นนักซ่อมรถเป็นคนซ่อมเป็นนักซ่อมรถอะ เป็นช่างนะเป็นช่างหรือว่าเฮาเฮ็ดงานเฮาบ่มีเวลานะคะ เฮามาคุมเอาตอนเย็นก็ได้ กินล้มช้างคู่กันกับกาแฟคือจังแม่หนูนาบอกแหละพวกเจ้าที่กินหลังอาหาร คือจังเข้าไปฟังข้อแรกของแม่หนูนาเนาะมันดัดแปลงได้หมดเอาเฉพาะตอนเย็นก็ได้ ขอใช้เวลาเป็นเดือน2 เดือนน้ำหนักมันลง กินเหล้ากินเบียร์จังเสียโอ้ยบ่ต้องย่าน เฮากินเหล้ากินเบียร์มันอ้วนเฮาก็เอามาลงได้คือกัน มันง่ายๆพี่น้องเฮาบ่กินมันเลยงง เนาะค่ะไปแล้ว <laughs> สั่งกับตัวแทนก็ได้เด้อโกโก้มันมีโปรโมชั่นอยู่2แถม1อยากลด10กิโลแม่หนูนะแนะนำตุนโกโก้เดี๋ยวไว้ลดจาก4ชุดขึ้นไป ถ้าถามว่าอยากลดน้ำหนักมันคุ้มบ่ซื้อโกโก้ไปไว้ทานคุ้มค่ะ4ชุดเนี่ยมัน 3,280 บาทโปรโมชั่นมันแค่ 2,320 บาทโกโก้4ชุดมันได้12กล่อง ส่วนโตล่มสร้างบ่มีโปรโมชั่นด้วยค่ะ อยากผอมเอาไปไว้ทานพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ เรามั่นใจเราทำมามั่นใจดีแล้วถึงเอามาให้ทานถึงเลือกมาให้เอสนี่ล่มสร้าง กินได้